สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเหมือนจะธรรมดาแต่สำคัญมากนะครับ คือเรื่องการสั่นของเครื่องจักร
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ ที่เราได้ดูกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่การสั่นน่ารำคาญนะคะ แต่มันเหมือนเป็นชีพจรหรือเอ่อเสียงหัวใจของเครื่องจักรเลย
ครับ เหมือนเป็นภาษาที่เครื่องจักรพยายามจะบอกอะไรเราบางอย่าง เป้าหมายวันนี้ก็คือเราจะมาลองถอดรหัสภาษานี้กัน
ค่ะ มาทำความเข้าใจว่าแบบไหนคือปกติ แล้วแบบไหนคือเริ่มเอ่อไม่ดีแล้วเป็นสัญญาณเตือนภัย
เหมือนเราฟังเสียงร่างกายเราเอง เพื่อดูว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วที่น่าสนใจคือ เดี๋ยวนี้เรามีเทคโนโลยีช่วยฟัง ช่วยแปลได้ด้วยนะคะทำให้เรารู้ก่อนที่ปัญหาเล็กๆ มันจะเอ่อลุกลามไปใหญ่โต
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ถ้าพูดถึงการสั่นสะเทือนแบบพื้นฐานที่สุด มันคืออะไรนะครับ
ก็คือการเคลื่อนที่กลับไปกลับมาเร็วๆค่ะ เครื่องจักรปกติเนี่ยมันก็จะมีการสั่นของมันเองอยู่แล้วนะคะ ในระดับที่ควบคุมได้สม่ำเสมอ
อ๋อ คือมันมี baseline ของมันอยู่แล้ว
จริงใช่ค่ะ แต่ทีนี้จุดสำคัญคือถ้ามีอะไรข้างในเริ่มผิดปกติ เช่นเอ่อชิ้นส่วนมันสึก หรือว่าตอนติดตั้งมันไม่ตรงแนวไม่ได้ศูนย์เนี่ย ลักษณะการสั่นมันจะเปลี่ยนไปเลยค่ะ ทั้งความแรงหรือ amplitude ที่เขาเรียกกัน
ครับ
ทั้งความถี่ frequency หรือแม้แต่มุมหรือเฟสของการสั่น พวกนี้คือสัญญาณเตือนที่เราต้องเอ่อต้องจับให้ได้ค่ะ
แล้วสาเหตุหลักๆ ที่ทำให้มันสั่นผิดปกติล่ะครับ มีอะไรบ้างที่เราเจอบ่อย
จากข้อมูลที่ดูมาก็มีหลายอย่างเลยค่ะ อย่างแรกที่เจอบ่อยๆ คือการเยื้องศูนย์หรือ misalignment
ๆ เหมือนเพลาสองอันต่อกันไม่ตรงเป๊ะ
ใช่ค่ะ พอมันหมุนมันก็จะเกิดแรงเหวี่ยง แรงเครียดทำให้สั่นผิดปกติได้ หรืออีกอย่างคือความไม่สมดุล unbalance
อันนี้คล้ายๆล้อรถยนต์ที่ถ่วงไม่ดีหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย การกระจายน้ำหนักไม่เท่ากันในชิ้นส่วนที่หมุน เช่น พวกใบพัด พัดลม หรือมอเตอร์เอง
อืมอืมแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างปัญหาที่แบริ่งหรือตลับลูกปืน ถ้ามันเริ่มสึกเริ่มเสียเนี่ย มันจะส่งเสียงแล้วก็มีการสั่นในรูปแบบเฉพาะตัวออกมาเลย
อ๋อ เสียงดังแกรกแกรกอะไรแบบนั้น
ค่ะ อาจจะมีเสียงด้วยหรือการสั่นที่ความถี่สูงๆ หรือปัญหาที่เกียร์ พวกฟันเฟืองสึกหรือบิ่นก็ทำให้สั่นได้เหมือนกัน
ครับ แล้วเรื่องความหลวมคลอนล่ะครับ เกี่ยวไหม
เกี่ยวมากค่ะ mechanical looseness ที่เขาว่ากัน เช่น น็อตมันหลวม ฐานเครื่องไม่แน่น พวกนี้ก็ทำให้เกิดการสั่นที่ผิดปกติได้
ดูเหมือนสาเหตุมันเยอะมากเลยนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ่อสัญญาณแบบไหนมาจากสาเหตุอะไร
คือเราไม่ได้ใช้หูฟังอย่างเดียวแล้วค่ะ เรามีเครื่องมือเฉพาะทางที่เรียกว่า Vibration Analyzer
อ๋อ เครื่องวัดการสั่นสะเทือน
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันจะบันทึกข้อมูลการสั่นออกมาเป็นกราฟ เป็นตัวเลขเลยค่ะ เหมือนที่เราดูกราฟ อี เค จี ของหัวใจ
ครับ แล้วค่าที่วัดได้มันบอกอะไรเราบ้างครับ
หลักๆ ก็จะมีความถี่หรือ frequency อันนี้สำคัญมาก เพราะมันมักจะชี้ไปที่สาเหตุของปัญหาโดยตรงค่ะ
อย่างเช่น
เช่น ถ้าความถี่กำต่ำอาจจะมาจาก unbalance หรือ misalignment แต่ถ้าความถี่สูงๆ หน่อยก็อาจจะมาจากปัญหาที่ bearing หรือเกียร์อะไรแบบนี้ค่ะ
เข้าใจครับ เราก็มี amplitude
ค่ะ amplitude หรือความแรง อันนี้บอกตรงๆ เลยว่า ความรุนแรงของปัญหามันมากน้อยแค่ไหน ยิ่งค่าสูงก็ยิ่งน่ากังวล
แล้วก็มี phase อีกตัวหนึ่ง อันนี้ใช้วิเคราะห์อะไรครับ
เฟสหรือมุมเนี่ยจะช่วยบอกความสัมพันธ์ของการสั่นตามจุดต่างๆ บนเครื่องจักรค่ะ มันมีประโยชน์มากในการวินิจฉัยปัญหาที่ซับซ้อนขึ้น อย่างการเยื้องศูนย์ misalignment ว่ามันเป็นแบบไหน หรือช่วยยืนยันเรื่อง unbalance ได้แม่นยำขึ้นค่ะ
เหมือนดูว่ามันสั่นไปทางไหนพร้อมกันไหมอะไรแบบนั้น
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วเราก็มีเทคนิควิเคราะห์ที่ซับซ้อนขึ้นไปอีกอย่าง เอฟ เอฟ ที หรือ Fast Fourier Transform
เอฟ เอฟ ที นี่คืออะไรครับ ยากไหม
เอ่อ อธิบายง่ายๆ ก็เหมือนเราเอาแสงขาวมาส่องผ่านปริซึมแล้วมันแยกออกเป็นสีรุ้งเจ็ดสีใช่ไหมคะ
ครับครับ
เอฟ เอฟ ที ก็ทำคล้ายๆกันค่ะ คือมันเอาสัญญาณสั่นที่ซับซ้อนมากๆ เนี่ย มาแยกออกเป็นความถี่องค์ประกอบย่อยๆ ทำให้เราเห็นชัดเลยว่าณตอนนั้นมีความถี่อะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ละความถี่แรงแค่ไหน ซึ่งมันช่วยให้ระบุสาเหตุของปัญหาได้แม่นยำขึ้นเยอะเลยค่ะ
โห ฟังดูละเอียดมากครับ ทีนี้พอเราวิเคราะห์ได้ข้อมูลเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย เราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้จริงจังบ้างครับ ในทางปฏิบัติ
ประโยชน์สูงสุดเลยนะคะ คือการนำไปใช้ในสิ่งที่เรียกว่าการบำรุงรักษาเชิงคาดการณ์หรือ predictive maintenance ที่เรียกย่อๆว่า พี ดี เอ็ม ค่ะ
พี ดี เอ็ม Predictive Maintenance
ใช่ค่ะ หัวใจของ พี ดี เอ็ม คือแทนที่เราจะรอให้เครื่องจักรมันพังไปเลย หรือซ่อมตามตารางเวลาเป๊ะๆ ซึ่งบางทีมันอาจจะยังไม่เสียหรือเสียไปก่อนแล้ว เราใช้ข้อมูลการสั่นสะเทือนที่เราวัดและวิเคราะห์เนี่ยมาคาดการณ์แนวโน้ม ว่าเครื่องจักรหรือชิ้นส่วนตัวไหนกำลังจะเริ่มมีปัญหา และจะถึงจุดที่ต้องซ่อมเมื่อไหร่
อ๋อ คือเหมือนดูเทรนด์ดูแนวโน้มของค่าที่วัดได้
ถูกต้องค่ะ พอมันเริ่มมีแนวโน้มสูงขึ้นจนใกล้ถึงเกณฑ์ที่เราตั้งไว้ เราก็วางแผนเข้าไปซ่อมได้เลย
มันดีกว่าการซ่อมแบบเดิมยังไงครับ
ดีกว่าเยอะเลยค่ะ อย่างแรกคือเราลดเวลาที่เครื่องจักรต้องหยุดทำงานแบบกระทันหันได้เยอะมาก เพราะเรารู้ล่วงหน้า
ครับ ลด downtime
ค่ะ แล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการซ่อมฉุกเฉิน ซึ่งมักจะแพงกว่าการซ่อมตามแผน แล้วก็ยังช่วยยืดอายุการใช้งานชิ้นส่วนอื่น ๆ ที่ยังดีอยู่ด้วย เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนทิ้งตามตารางอย่างเดียว
แล้วก็เรื่องความปลอดภัยด้วยใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้ก่อน
แน่นอนค่ะ การป้องกันไม่ให้เครื่องจักรเสียหายรุนแรงก็คือการเพิ่มความปลอดภัยให้คนทำงานด้วย แล้วข้อดีอีกอย่างคือ พอซ่อมเสร็จเราก็วัดซ้ำได้ เพื่อยืนยันว่าการซ่อมนั้นแก้ปัญหาได้จริง ๆ ค่าการสั่นกลับมาปกติแล้ว
ชัดเจนเลยครับ สรุปแล้วการสั่นสะเทือนนี่ไม่ใช่แค่เรื่องน่ารำคาญเลยจริง ๆ แต่มันคือข้อมูลคือภาษาที่เครื่องจักรใช้บอกสุขภาพกับเรา
ใช่ค่ะ การเรียนรู้ที่จะฟังแล้วก็แปลภาษานี้ให้เป็นเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยนะคะสำหรับการดูแลเครื่องจักรในยุคนี้ให้มันทำงานได้ดี ปลอดภัยแล้วก็ใช้ได้นานๆ
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก เพื่อป้องกันปัญหาใหญ่ในอนาคต
จริง ๆ ค่ะ แล้วข้อคิดสุดท้ายที่น่าสนใจนะคะ คือการที่เราฝึกใส่ใจกับสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ดูเหมือนปกติเนี่ย มันอาจจะเป็นทักษะที่มีประโยชน์กับเรื่องอื่น ๆ ด้วยก็ได้นะคะ
หมายถึงในชีวิตประจำวันเหรอครับ
ใช่ค่ะ อาจจะกับการทำงานกับความสัมพันธ์หรือสุขภาพตัวเอง การที่เราสังเกตเห็นความผิดปกติเล็ก ๆ น้อย ๆ ตั้งแต่เนิ่น ๆ แล้วรีบแก้ไขมันย่อมดีกว่ารอให้ปัญหาบานปลายเสมอค่ะ ไม่ว่าจะกับเครื่องจักรหรือกับเรื่องอะไรก็ตาม